สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนค่ะ อยู่กับคุณครูนันทชพลพวงศรีในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ พลังงานไฟฟ้าค่ะ การผลิตไฟฟ้าจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญนั่นก็คือไดนาโมหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งไดนาโมตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ โดยอาศัยการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้าจึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น ไดนาโมจะทำงานโดยอาศัยการเคลื่อนที่ของขดลวดทองแดงผ่านสนามแม่เหล็กทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กบนขดลวดจึงเกิดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดทองแดงขึ้น การหมุนของไดนาโมมีอยู่2แบบคือ 1. การหมุนขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแม่เหล็ก 2. การหมุนแท่งแม่เหล็กที่อยู่ระหว่างขดลวดแม่เหล็ก ปัจจัยในการหมุนของไดนาโมจะมีปริมาณมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆดังนี้ 1. ความเร็วในการหมุนขดลวด ความเร็วในการหมุนขดลวดช้าจะผลิตไฟฟ้าได้น้อย แต่ถ้าความเร็วในการหมุนขดลวดเร็วก็จะผลิตไฟฟ้าได้มาก 2. จำนวนรอบในการพันขดลวด การพันขดลวดจำนวนรอบน้อยก็จะผลิตไฟฟ้าได้น้อย แต่ถ้าพันขดลวดจำนวนรอบมากก็จะผลิตไฟฟ้าได้มากค่ะ ปัจจัยข้อที่ 3 ขึ้นอยู่กับจำนวนเส้นแรงแม่เหล็ก จำนวนเส้นแรงแม่เหล็กมากจะผลิตไฟฟ้าได้มาก แต่ถ้าจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กน้อยก็จะผลิตไฟฟ้าได้น้อยค่ะ แหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้ามีอยู่2ประเภทค่ะ 1. แหล่งพลังงานที่มีอย่างจำกัด เช่น ถ่านหิน น้ำมัน และแก๊สธรรมชาติ 2. แหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานน้ำ พลังงานลม และพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นต้นค่ะ แหล่งพลังงานที่มีอย่างจำกัด ก็คือแหล่งพลังงานจากซากดึกดำบรรพ์ที่ใช้แล้วหมดไป หรือเมื่อนำมาใช้แล้วไม่สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนได้ เช่น ถ่านหิน น้ำมัน แก๊ส มาดูถ่านหินกันก่อนเลยนะคะถ่านหินได้จากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์เป็นเวลาหลายล้านปีถ่านหินที่นำมาใช้ผลิตในประเทศไทยส่วนใหญ่จะเป็นถ่านหินลิกไนท์ค่ะ แล้วก็จะพบที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางส่วนข้อเสียในการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินก็คือเกิดสารพิษบางชนิดเจือปนในอากาศได้ค่ะ สำหรับขั้นตอนในการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนั้นเริ่มจากนำถ่านหินไปเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำ 2. ไอน้ำที่ได้จากการต้มน้ำนั้นก็จะไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาและส่งไปยังเสาไฟ และส่งเข้าสู่ชุมชนหรือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ น้ำมันและแก๊สธรรมชาติสำหรับน้ำมันและแก๊สธรรมชาตินั้นเป็นเชื้อเพลิงที่ได้จากการขุดเจาะชั้นใต้ดินหรือใต้ทะเลลึกมีกระบวนการผลิตเหมือนกับถ่านหิน ส่วนใหญ่จะพบบริเวณอ่าวไทย แหล่งน้ำมันอยู่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นต้นค่ะสำหรับข้อเสียนั้นน้ำมันและแก๊สธรรมชาติมีอยู่อย่างจำกัดและมีค่าใช้จ่ายสูงมากค่ะ สำหรับการผลิตโรงงานไฟฟ้าด้วยน้ำมันแก๊สธรรมชาตินั้นมีกระบวนการดังนี้ค่ะ 1. อากาศเข้าไปในเครื่องดันอากาศ 2. เกิดการเผาไหม้ของส่วนผสมระหว่างแก๊สธรรมชาติหรือน้ำมันดีเซล 3. ทำให้เกิดความดันสูงจากเครื่องดันอากาศในห้องเผาไหม้ และ 4. เกิดเป็นไอร้อนมีความดันและอุณหภูมิสูง ไปขับดันใบกังหันและเพลากังหันไปขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าขึ้นค่ะ สำหรับพลังงานหมุนเวียนนั้นก็คือพลังงานที่นำมาใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หรือเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันหมดสิ้นยกตัวอย่างเช่นพลังงานลมพลังงานน้ำและพลังงานชีวมวล พลังงานลม การผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมนั้นต้องอาศัยแรงลมที่พัดมาปะทะใบพัดของกังหันลม ในประเทศไทยมีการผลิตอยู่ที่เขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สำหรับข้อเสียหากความเร็วลมต่ำก็จะทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยเราไม่สามารถควบคุมกระแสลมได้ค่ะ พลังงานน้ำ แหล่งพลังงานไฟฟ้าในการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใส่พลังงานน้ำนี้ จะอาศัยการสร้างเขื่อนขึ้นมาขวางทางน้ำไหลค่ะ แล้วอาศัยแรงดันของน้ำนั้น ทำให้แกนที่ติดอยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนค่ะ ก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้ ประเทศไทยเราก็จะพบเขื่อนใหญ่ ๆ อยู่ที่เขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นต้นค่ะ สำหรับข้อเสียนะคะ ในการสร้างเขื่อนแต่ละครั้งจะต้องตัดไม้ทำลายป่าเป็นจำนวนมากค่ะ พลังงานแสงอาทิตย์ แหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นี้ ต้องอาศัยเซลล์สุริยะค่ะ ในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้มาเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง ประเทศไทยเราก็จะมีโรงงานไฟฟ้าแบบนี้อยู่ที่โรงงานไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับข้อเสียนะคะ เซลล์สุริยะนี้มีราคาค่อนข้างแพงมากค่ะนักเรียน